ไปแอบดูลุงทอมมี่ปลูกผักจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย จิรู้ถึงความแตกต่างระหว่างป้า kwang กับลุงทอมมี่ปลูกผักนี่ต่างกันลิบลับ ลุงทอมมี่นี่ละเมียดละไมปลูก วันนี้เขาลงหัวหอมค่ะ จะเป็นหัวหอมใหญ่พี่น้อง เวลาปล่อยไว้เต็มที่นี่ หัวหอมเนี่ยจะเท่ากำปั้นเลยนะคะ ลุงทอมมี่เขาจะปลูกเอาหัวมันจ้ะ ส่วนป้า kwang จะปลูกหอมนี่จะกินใบ ดูค่ะ วิธีปลูกหอมของลุงเนี่ย จะกะปริมาณ กะขนาด กะความกว้าง ความยาว ขีดเส้น ลากเส้น หูนะ กว่าจิเสร็จแกเอ๋ย ฉันว่าวันนี้ทั้งวันแกจิแล้วไหม ปลูกหอมนี่นะ ฉันก็มานั่งให้กำลังใจ นั่งกินแตงโม ผักของฉันเนี่ยฉันปลูกเสร็จหมดแล้ว รอให้มันใหญ่กินไปเรื่อยๆ แต่ของลุงนี่คือจินานกว่าจิได้กิน อันนี้จะเป็นพันธุ์สีแดงค่ะ หัวหอมสีแดงพี่น้อง เวลามันโตเต็มที่นี่ โอ้ หัวใหญ่มากเท่ากำปั้นมือเลยนะจ๊ะ นี่นะ แกก็ค่อยๆ หยอด ค่อยๆ แทง ค่อยๆ วัดของแกไป วันนี้บรรยากาศมันดีด้วยค่ะ ไม่ร้อน มันชิลๆ มากๆ เลย หอมนี่ก็ประมาณ 4 ถึง 6 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ฝรั่งเขาจะชอบเอาหัวหอมมาทำกับข้าว แต่คนไทยจะชอบเอาใบหอมมาทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ลุงทอมมี่กับป้า kwang นี่ เรามาเจอกันตอนเฒ่าพี่น้อง เราก็เลยไม่มีลูกด้วยกันค่ะ แล้วเราก็ตั้งใจจะไม่เอาลูกด้วย เราจะดูแลกันไปยันเฒ่ายันแก่จ้ะ ป้า kwang ก็มีลูกอยู่เมืองไทยหนึ่งคน อายุ 25 ปี เดี๋ยวอีกหน่อยจะเอาขึ้นมาเที่ยวสวีเดน ป้า kwang ก็ลงดอกไม้มาสองกอคือกันค่ะ สีมันสวยงามดี ปกติป้า kwang ไม่ค่อยปลูกดอกไม้ ปลูกแต่ผักซะมากกว่า นี่คือธรรมชาติชนบทสวีเดนเด้อค่ะเด้อ